แต่ผมระลึกเสมอว่า ชีวิตผมมาถึงจุดนี้ได้ เพราะพรรคประชาธิปัตย์ จะลำบากอย่างไร จะขาดทุนเท่าไหร่ ผมก็ต้องกลับมาเพื่อให้พรรคการเมืองนี้อยู่คู่ประเทศไทยตลอดไปให้ได้ แต่ผมไม่ได้คิดเฉพาะเรื่องพรรคครับ ผมก็เป็นหนี้ประเทศนี้แผ่นดินนี้ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ผมเติบโตมาผมเคยใช้ชีวิตในต่างประเทศ ผมรู้ว่า ประเทศนี้ มีอะไรดีๆมากมาย ผมไม่เคยคิดอยู่ที่อื่น บางคนแซวผมด้วยซ้ำว่าถ้าผม ไปเกิดที่อื่นเล่นการเมืองที่อื่นน่าจะรุ่งกว่านี้ ในประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว แต่ไม่ครับ ที่นี่คือที่ที่ผมรักและผมเชื่อว่าพวกเรารักที่สุดและหลายครั้งเราบ่นอะไรเกี่ยวกับเรื่องประเทศก็ตาม คนทั่วโลกยังเห็นคุณค่าของประเทศไทยและน้ำใจของคนไทยที่ผมเชื่อมั่นตลอดมาครับ ผมจึงต้องชดใช้หนี้แผ่นดินนี้ เหมือนกับที่ผมต้องชดใช้หนี้ให้กับพรรคประชาธิปัตย์ วันนี้ เศรษฐกิจ ติดลม สังคมเหลื่อมล้ำ ความยุติธรรมหดหาย หลายปีที่ผ่านมา ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคนภายนอกมองประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นการที่พวกเราสัมผัสอยู่กับความเป็นจริงของชีวิตของพี่น้องประชาชน